พอจะกระโดดตบหนึ่งร้อยครั้งได้สิบนาทีหรือว่าวิ่งสิบรอบได้สิบนาทีคะ
วิ่งสิบห้า
แม่แล้วแต่พอนะ
วิ่งสิบรอบ
โอเค แต่ว่าต้องวิ่งรอบนอกนี่นะบัจี้รอบใกล้ต้นไม้นะโอเคปะ
เพราะว่ามันก็ไกล
พร้อมไป เอ้า เจ็บไหม ลุกเลย
เร็วกว่าอีก
ดูดิหัวเข่าแตกไหมคะ ไหนดูซิ
นี่มีไข่แค่นิดเดียว
ว้ายมีแผลด้วยอ่ะ ไปล้างก่อนปะ เอ้ยไม่เอาดิปะ ไปล้างก่อนเร็ว
ล้างอะไรอ่ะ
น้ำไหมคะน้ำสะอาดตรงเนี้ย
ล้างมือล้างมือล้างมือ
หืม ปะ แมงนะระวังด้วย จรวดพ่อกับของพี่ไหนเยอะ เอาของพ่อกับของพี่อันไหนพุ่งได้เร็วกว่ากัน
อืม อืม
ทำทำอย่าง ครับ
จรวด แม่งก็ระเบิด
ฮะ ทำไมไม่พับอะคะ ใครตด รถไฟตด <laughs> รถไฟจะออกแล้ว ปุ้น
พอ
แอปเปิลเหรอคะ
แอปเปิ้ล จรวดขึ้นไปบนต้นไม้แล้ว
ต้องเอาของพอไปพุ่งช่วยอ่ะ
งู งู
อ้าวได้แล้วเหรอ ทำไงอ่ะ
ก็เอาจรวดพอ ยิงขึ้นไป
ของใครร่อนดีกว่ากันอ่ะ
ไม่รู้ของพี่แบบตีลังกา
ไหนลองดิ จรวดอย่างแบบไปตั้งหน้าถอยหลังติ๊ก
อี วิ่งป้องกัน เอื้อ ที่ได้เล็งหน้ามันไปโดนหน้าเองไม่เกี่ยว
อืม
เดินใครเดินขี่
จรวดใครเจ๋งเล็งโดนเป้า ว้าย <laughs> ว้าย ไม่ผ่าน คุณสร้างจรวดไม่ผ่าน หลังเส้นค่ะ หลังเส้นค่ะ โอ้ย ไม่โดน คนดีพระคุ้มครอง บัดใจไม้จรวด <laughs> เล็งให้ดีสิ โอ้โห จรวดอะไรเนี่ย อุ้ย เกือบ
ปักดวงโดนของเท้าโดนรองเท้า
<laughs> คุณเกือบ คุณเกือบแล้ว โอ้โห ดูเล็ง ดูเล็ง ว้าย ได้ พอได้หนึ่งแต้ม
อ้าวพี่ตอนนั้นพี่ก็โดนอ่ะถ้าได้ดึงดิ
โอเค หนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากัน
อุ้ยจรวดไม่แบนเลย
อ้าว นี่อย่าง อันนี้คือเทคนิคที่ทำให้จรวดพุ่งตรงเหรอคะ มาเด้ มาเด้ โอ้ย ตายแล้ว
หรอ
ไม่โดน
ก็กันให้ก็กันแม่ก็กันแม่
<laughs> ซ่อมบ่อยจังเลยนะ อันเนี้ยจรวดอันเนี้ย
ยิง
ว้าย เชือกรองเท้าหลุดพี่
อ่ะเป็นค่ะอีกรอบ
มาเชือกรองเท้าก่อน
เฮ้ยพวกโดนโดนแขนสองแต้ม รอดช่อง
เลิศวางขาเลย <laughs>
รอดช่อง ใครลัดช่องได้
ลอดช่องเหรอ ขนมเหรอคะ
ตรงเนี้ยเนี่ย
แต่มันไม่โดนแม่ไง
ลอดช่อง
ฮะ โห
ยิง
โอ้โห โดนมือเต็มเต็ม ว้าย
ไม่โดน
ขนาดมาใกล้นี่ยังไม่โดนอีกอุ้ยอายจัง อู้
ว้า สี่
ว้า
สี่ละ
เหมือนโดนลุม เอ้ย ใครตดอ่ะ
พอเปิด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ต้องกระโดดตบดังแปะแปะบนหัวดิ เออ เท่าไหร่แล้วนับด้วย
ห้าสิบแปด
เอาคนข้างหลังอ่ะ
โอ้ห้าสิบเลยอ่ะ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด หกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้า
หน้าซีดหน้าซีด <laughs> จะเป็นลมแล้ว
เก้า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  เก้าสามเสร็จแล้วเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ร้อย โอ้ยเหนื่อยปากลับไปแมคโครซื้อนม